สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำท่าเรือนาโกย่าค่ะ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เราจะไปดูอะไรกันคะลูก
เราจะไปดูสัตว์ค่ะปลาโลมา
สัตว์น้ำใช่ไหม อันนี้เราอยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนาโกย่านะคะ
ซื้อตั๋วกันเรียบร้อยนะคะ ผู้ใหญ่ราคา 2,000 กับ 30 เยนค่ะ ตอนนี้เราอยู่อาคารทางทิศเหนือนะคะ ชั้นหนึ่ง เด็กๆส่วนใหญ่จะชอบมุมนี้มากเลยค่ะ เพราะเราจะเห็นปลาโลมาว่ายไปว่ายมาอยู่ตรงบริเวณนี้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ใกล้ๆกันในล็อกถัดไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านของเจ้าวาฬนะคะ เจ้าวาฬเพชฌฆาต หรือวาฬออก้านั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆก็จะตื่นเต้นมาก เพราะเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ ขี้เล่นสุดๆเลยค่ะ
โอ้โห โอ้น้ำมีฟองแบบว่าขึ้นเต็มเลยค่ะ
พอเดินเข้ามาด้านในอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเจอเจ้าเบดูก้าค่ะ วาฬเบดูก้า
อันนี้คือตัวอะไรคะ ปลาวาฬเบลูก้าครับ
พอเดินต่อเข้าไปด้านในนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของจำลองกายวิภาคด้านในนะคะของปลาโลมา แล้วก็วาฬนะคะ จากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพื่อไปนั่งชมโชว์นะคะ เป็นอัศจรรย์ที่จุคนได้กว่า 3,000 คนค่ะ และสระกลางแจ้งขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ มีขนาดถึง 60 คูณ 30 เมตร ลึกถึง 12 เมตรเลยนะคะ ไปชมความน่ารักของน้องๆกันเลยค่ะ
มาแล้วฮันมาแล้ว ปรบมือให้น้องหน่อยปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อยแล้วปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย เก่งมาก เก่งมาก น้องเก่งมาก อ้าวสองตัวมาแล้ว มาแล้วสามตัวฮัน อันนี้สามตัวมาแล้ว หมุนฮันหมุนสปินเลย โอ้ยหมุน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  หกตัวกี่ตัวเนี่ยอ่ะลองดูสิกี่ตัวเร็วเร็วเร็วดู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  โอ้มาเป็นหมู่ฝูงเลยเอาเอาเอา โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วฮัน bye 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 bye
โชว์ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ แล้วก็ปลาโลมาทุกตัวดูฉลาด แล้วก็ว่องไวกันมากๆเลยค่ะ
ปรบมือแล้วปรบมือ
เด็กๆตื่นเต้นตลอดโชว์เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
โห น่ากินน่ากินใช่ไหมฮัน อาจารย์ชอบน้ำอะไร กินไปหลายแล้วนี่ กินไปหลายขวดแล้ว อาจารย์อร่อยไหม ขอดูหน่อยครับ อร่อยไหมครับ น้ำอะไรครับ น้ำแอปเปิ้ลเหรอครับ ชอบไหมครับ ชอบครับ ชื่นใจ ชื่นใจ ว้าย นี่น้ำแอปเปิ้ลของแม่ เอ้ยไม่ใช่ น้ำอะไรเนี่ย น้ำองุ่น น้ำองุ่น
ไม่รู้จักเลยเหรอ
รู้ครับ ลืม ฉลามหัวค้อน อาจารย์อันไหนเอายื่นกิ๊บให้ดูสิ
ไม่ต้องมาหามันทันอีกนะ
อ่ะ